เครือข่ายของคุณหมู่บ้าน
โอเคโอเคโอเค
ยินดี
เสร็จครับเออแล้วก็เสร็จจากอินโดก็ไปต่อของ
มันเดือดร้อนคนอื่น ทีนี้ผมเพิ่งมาย้ายมาแล้วก็มา
ทำกับไก่ประดู่หางดำ
ครับ
อันไหนเอ่อ
แต่ตัวเล็กๆนั้นยังติดแม่อยู่ครับ
อ่า
ครับ
ไอ้นี่กระดูกขาว
ใช่มันมี
หนึ่งสองสามเนี่ยคนที่สามบิลเกตเนี่ย บิลเกต เนี่ยไข่แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะพร้อมเป็นวันวัยผสมพันธุ์
ก็
สองสาม หนึ่งสองสาม
นี่มันกิน
ไปพืชครับใช่ใช่
มากิน
และเชิญท่านนะครับ พบปะแล้วก็มาที่รายงานนะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางมาพบปะ ที่ ตรวจเยี่ยมพื้นที่ให้กำลังใจกับชุมชนนะครับแล้วก็จะมาพบในการแก้ไขปัญหาเพื่อความสงบสุขในพื้นที่นะครับ
หนึ่งสองสาม
ตามดำริของพล
สองสาม
ภาคประชาสังคมในพื้นที่โคกโพจังหวัดปัตตานีไปพระราชทานแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ โดยมีการจัดตั้งกลุ่มเพาะเลี้ยงพันธุ์ สัตว์
ก็ สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติ พระเทพรัตนราชสุดานะครับกองภาคประชาสังคม และต่อมาเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน
ว่าต้องมาตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า พี่ก็เรียนว่า ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ วันนี้ท่านนะครับ
นะครับ อ่า อร่อยนะครับสะอาดอร่อยที่สำคัญนะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับ
เรียบร้อยครับ
นางแซมแม่เข็มตำนะครับเป็นตัวแทน
ครับเรียบร้อย
เพื่อ อำนวย แก่พี่น้องประชาชน
ลำนำกระบวน
ไม่ได้มาหาเสียงนะ
ลำครับ
ครับครับ
มองธงค่ะมองธงอ่าค่ะมองที่ปัก
ติดติดได้เลยครับ โอเคครับ
ก็เป็นรูปนะครับก็ได้ครับ
หนึ่งสอง
ถ้าไม่ใหญ่จริง นะครับกินมั่งขายมั่ง มา มีภารกิจท่านก็อยู่
หนึ่งสองสามสองสาม
คุณจะเป็นใหญ่ ไม่ให้เดิน ทำให้
ช้าๆช้าๆครับ
ช้าๆครับช้าๆ